น้องจะมีขนแหว่งนะครับ หลายจุดเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นหลังใบหูนะครับ ตรงช่วงคอ แล้วก็จะมีแผลผิวหนังที่หูด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงตัวนะจะเป็นก้อนสังกะตัง แล้วก็มีรอยแหว่ง แล้วก็มีแผลผิวหนังนะครับ อันนี้เห็นไหม มันจะหลุดร่วงไปเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีคราบดำติดอยู่ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็ขัดเอาคราบดำๆที่ผิวหนังของน้องออกให้นะครับ อันนี้ต้องบอกเจ้าของไว้ก่อนนะ
มีหลายจุด
เวลาที่เราตัดขนสั้นให้แล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นผิวหนังสีแดงได้ชัดเจนนะครับ เกิดจากความอับชื้นที่ขนเขาเป็นก้อนสังกะตังมานานนะครับ แล้วก็ส่วนหางเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นคราบสีดำเกิดจากฟีโรโมนของน้องเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ
ใช่
ใช่ไหมขอดูหน่อย
ตัวผู้ยังไม่ตอนเลย
ตัวผู้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ตัวผู้จะมีฟีโรโมนที่หลั่งออกมาที่หลังหางของน้องนะครับ
ค้นหา
มันจะเป็นคราบสีดำแบบนี้นะ ติดแน่นเลยทีเดียว มันจะขัดออกค่อนข้างยากเลยทีเดียว
ใต้คางเนี่ย
ใต้คางก็จะมี
สั้นสังกะตังแน่นเลยตรงนี้
สังกะตังเป็นรอยแหว่งนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นรอยแหว่งแน่ๆนะ
หน้าอกเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ช่างจะดูให้ว่าได้ทรงไหน อันนี้ทรงไดโนเสาร์ได้ไหม
ไม่
หรือว่าต้องเป็นทรงโบสั้น
เดี๋ยวได้
ได้อยู่นะ เดี๋ยวพี่ช่างดูให้นะครับว่าตัวนี้จะได้ทรงไหนนะ แต่ว่ามีขนที่แหว่งหลายจุดเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ อันนี้ สภาพขนน้องพอจะสางได้นะครับ
ให้ดูตรงนี้ก่อน
แต่ว่าบางจุดที่
อย่างเงี้ยคือมันเป็นแผลมาแล้วเป็นแผลเขาเรียกว่าเป็นแผลผิวหนังแล้วอันนี้คือพี่ช่างแกะสะเก็ดออกต้องแกะสะเก็ดออกเนื่องจากว่าถ้าไม่แกะมันจะทำให้ตรงนี้เป็นลามมากขึ้นจริงๆอะอยากโกนออกหมดเลยนะคะแต่ว่า ดูแล้วก็คือมันขนน้องบางอะถึงโกนหรือไม่โกนมันก็คือแค่สางออกก็ช่วยได้แล้วแล้วพยายามอย่าปล่อยให้เป็นก้อนสังกะตังอีกนะเพราะว่าน้องขนไม่ได้แน่นมากตัวเนี้ย
แล้วเป็นแผลผิวหนังได้ง่าย
เพราะว่าที่เป็นแผลเนี่ยเกิดจากการที่เป็นสังกะตังเป็นก้อนนั่นแหละแล้วมัน
อันนี้ชื่อสกายนะครับ แมว
ก็เป็นหลายจุดอยู่
นี่หลายจุดนะ
ใช่ ฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นยังไม่
ขอดูจุดเมื่อกี้หน่อย
ได้สาง ไหน เอา ขนมันจะร่วงตรงที่เป็นสังกะตังเป็นก้อนแล้วเกิดการอับชื้นหมักหมม เห็นกล้องด้วยใช่ไหม
พี่ช่างสางขนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตัดแต่งด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้นะ หรือเรียกว่าทรงหมีเท็ดดี้แบร์นั่นเองครับ เดี๋ยวแต่งขนขึ้นทรงไว้ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำ เป่าขนแห้งตีขนฟู แล้วก็จะมาแต่งขนละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ น้องจะมีบางจุดที่ขนแหว่งไปนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะแหว่งตรงที่
เป็นแผลผิวหนัง มีแผลผิวหนัง
หลังใบหูนะครับ แล้วก็จุดที่เป็นขนสังกะตังนะครับ จะมีรอยแดงที่ผิวหนังด้วยนะ นี่จะ มีรอยแบบนี้กระจายอยู่ทั่วตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดจากความอับชื้นนะครับ ทำให้น้องเป็นแผลผิวหนังนะครับ แบบนี้ ตรงนี้จุดนี้ต้องทายานะ จะได้หายไวๆขึ้น แล้วก็ขนที่เป็นก้อนสังกะตังหลังใบหูนะครับ อันนี้ทำให้ เป็นจุดที่เป็นจุดขนแหว่งนะครับ หางล่ะขอดูหน่อยน้องเป็นมีฟีโรโมนนะครับ ตรงหลังหางทั้งท่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขัดออกให้ครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ 0866404443 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนกรรไกรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ขัดพวกคราบดำๆนี้ออกให้นะครับ อย่างคราบฟีโรโมนที่ปลายหางน้องนะครับ แล้วก็คราบน้ำตา รวมทั้งเช็ดหูให้น้องด้วยนะครับ มีจุดที่ขนแหว่งอยู่แล้วนะ ตรงหลังใบหูทั้งสองข้างเลยครับ แล้วก็เป็นโรคผิวหนัง ตรงแนวสันหลังนี่ชัดเลยทั้งสองข้างเลย มีจุดอย่างนี้กระจายอยู่ทั่วตัวนะครับ อันนี้เกิดจากความอับชื้นที่เป็นก้อนสังกะตังอยู่เดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำก่อนแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับ ตอนที่ตัดขนละเอียดแล้วนะครับ สกาย เป็นผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากความอับชื้นนะครับ ที่น้องเป็นก้อนสังกะตังหลังใบหูนะ พี่ช่างถ่ายไว้ให้ดูเพราะว่าเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะชัดขึ้นเพราะว่าเราตัดขนด้วยนะ แล้วก็แผลผิวหนังที่บริเวณหลังนะครับ อันนี้เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับ จะได้ลดพวกผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากพวกความอับชื้นนะครับนะแผลน้องขอให้หายไวๆครับ เดี๋ยวเราจะใส่ยาไปให้ด้วยนะครับ
เสร็จแล้วนะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ ตัวนี้น้องน่ารักมากเลย น้องขี้อ้อนด้วยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ และได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะ น่ารักมาก กลับบ้านได้ค่ะ